จังหวัดตรังจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาลุ่มน้ำคลองนางน้อยเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
จังหวัดตรังจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาลุ่มน้ำคลองนางน้อยเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยนายขจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังได้นำจิตอาสาร่วมกันกำจัดผักตบชวาและสิ่งกีดขวางทางน้ำรวมถึงปรับภูมิทัศน์ริมคลองนางน้อยในพื้นที่หมู่ที่สิบตำบลละมออำเภอนายงจังหวัดตรังผู้ว่าราชการจังหวัดตรังกล่าวว่าการมีส่วนร่วมของจิตอาสาและภาคส่วนต่างๆจะช่วยสร้างความยั่งยืนในการดูแลรักษาลำน้ำคูคลองให้ใสสะอาดและมีภูมิทัศน์ที่สวยงามซึ่งคลองนางน้อยเป็นลำคลองสายหลักของอำเภอนายงประชาชนใช้น้ำทำการเกษตรเป็นที่ระบายน้ำในหน้าฝนโดยเป็นที่รับน้ำจากเทือกเขาบรรทัดก่อนจะมีการผันน้ำลงไปในโครงการระบบระบายน้ำคลองลำเลียงซึ่งจะช่วยแก้ปัญหาและลดผลกระทบจากอุทกภัยในพื้นที่อำเภอนายงและพื้นที่ใกล้เคียงได้ยอยศพรนะคะไกรศรีสวทตรังรายงาน